สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวตรังซึ่งกำลังรับฟังแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรัง พร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพรดาบุญชัยนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรัง ในฐานะรองโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของสบคจังหวัดตรังประจำวันอังคารที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับ จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังในวันนี้จำนวน 19 ราย นับเป็นวันแรกที่ต่ำกว่า 20 รายนะครับ มีผู้ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัดมารับการรักษาที่จังหวัดตรังจำนวน 4 ราย รวมผู้ติดเชื้อรายใหม่รายงานสบคกลางทั้งสิ้น 23 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมนับตามการระบาดระลอกมกราคม 2565 เป็นจำนวนรวม 846 ราย หากนับการติดเชื้อเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรัง ผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์จะเป็น 30.8 รายต่อวันนะครับ หากนับรวมผู้ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัดด้วย ผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยในรอบ 7 วันจะเป็น 34.8 รายต่อวันครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 หายป่วย แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมจำนวน 26 ราย นับเป็นวันแรกตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์ที่ผู้หายป่วยมีมากกว่าจำนวนผู้ที่รับเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับทำให้การหายป่วยวันนี้สะสมเพิ่มขึ้นเป็น 518 ราย คิดเป็นการรักษาหายร้อยละ 61.23 เพิ่มสูงกว่า 60% เป็นวันที่ 2 นะครับ ทั้งนี้ยังคงมีผู้ที่กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม และฮอสพิทอลของจังหวัดตรังเป็นจำนวน 322 ราย เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจำนวน 281 ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการปานกลางจำนวน 36 ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่มีภาวะพร่องออกซิเจนจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนเสริมทางจมูกจำนวน 1 ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน 3 ราย และเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจำนวน 1 รายนะครับ รายละเอียดของการดูแลผู้ติดเชื้อโควิดท่านรองโฆษกสบคจังหวัดตรังจะแถลงรายละเอียดในตอนต่อไปนะครับ ในวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเสียชีวิตเพิ่มเติม ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นจำนวน 6 รายเท่าเดิมนะครับ ในวันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน 5 อำเภอ มี 5 อำเภอที่ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ได้แก่อำเภอวังวิเศษ อำเภอรัศดา อำเภอสีเกา อำเภอห้วยยอด และอำเภอหาดสำราญนะครับ รายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองตรังจำนวน 12 ราย หรือประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดนะครับ รองลงมาอยู่ที่อำเภอย่านตาขาว 4 ราย อำเภอปะเหลียน 2 ราย อำเภอกันตังและอำเภอนาโยง อำเภอละ 1 ราย มาดูเป็นรายตำบลนะครับ ที่อำเภอเมืองตรัง 12 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลทับเที่ยงจำนวน 6 ราย เป็นครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อในอำเภอเมืองตรังทั้งหมด รองลงมาอยู่ที่ตำบลโคกหล่อ 3 ราย ตำบลบางรัก 2 ราย และตำบลบ้านควน 1 ราย ที่อำเภอย่านตาขาว 4 ราย พบที่ตำบลในควน 3 ราย ตำบลหนองบ่อ 1 ราย ที่อำเภอปะเหลียน 2 ราย อยู่ที่ตำบลสุโสและตำบลแหลมสอม ตำบลละ 1 ราย ที่อำเภอกันตัง 1 ราย อยู่ที่ตำบลกันตังใต้ และที่อำเภอนายง 1 ราย อยู่ที่ตำบลนายงเหนือนะครับ หากแยกตามการสัมผัสและคลัสเตอร์จะพบว่าที่ตำบลทับเที่ยงจำนวน 6 ราย อยู่ที่ชุมชนถนนโคกขันและชุมชนถนนพัทลุง ที่ตำบลโคกหล่อ 3 รายอยู่ที่หมู่ 5 ที่ตำบลบางรัก 2 รายอยู่ที่หมู่ 2 และที่ตำบลบ้านควน 1 รายอยู่ที่หมู่ 6 นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอย่านตาขาวพบที่ตำบลในควร 3 รายกระจายอยู่ที่หมู่ 3 และหมู่ 5 ในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียนพบ 1 รายที่หมู่ 4 ตำบลสุโสและอีก 1 รายอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลแหลมสอม ในเขตพื้นที่อำเภอกันตังพบ 1 รายที่หมู่ 4 ตำบลกันตังใต้ และในพื้นที่อำเภอนายง 1 รายพบที่หมู่ 4 ตำบลนายงเหนือนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อจากจังหวัดพัทลุง 2 ราย จังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงา จังหวัดละ 1 รายมารับการรักษาที่จังหวัดตรังนะครับ รายละเอียดของผู้ติดเชื้อแต่ละรายเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ที่บริเวณชุมชนถนนโคกขันพบผู้สัมผัสร่วมบ้าน 3 ราย และผู้สัมผัส ในชุมชน 2 รายนะครับ โดยผู้สัมผัสร่วมบ้าน 2 ราย เป็นเด็กหญิงอายุ 6 ขวบ 1 ราย และเป็นเด็กชายอายุ 10 เดือน 1 รายนะครับ นอกจากนี้ที่ชุมชนถนนพัทลุงตำบลทับเที่ยง เป็นพยาบาลนะครับ สัมผัสในที่ทำงานเป็นเพศหญิงอายุ 27 ปี ส่วนที่หมู่ 5 ตำบลโคกหล่อนะครับ ทั้ง 3 รายเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ ที่หมู่ 2 ตำบลบางรักเป็นการสัมผัสในชุมชน และที่หมู่ 6 ตำบลบ้านควนเป็นการสัมผัสร่วมบ้าน รายนี้เป็นเด็กหญิงอายุ 4 ขวบนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอย่านตาขาวพบที่ตำบลในควรทั้งหมู่ 3 และหมู่ 5 นะครับ โดยที่หมู่ 5 เป็นการสัมผัสร่วมบ้านเป็นผู้สูงอายุอายุ 69 ปี และที่หมู่ 3 ตำบลในควรเป็นการนั่งรถคันเดียวกับผู้ป่วยยืนยันนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าการเป็นผู้ร่วมบ้านร่วมที่ทำงานนั่งรถคันเดียวกันหรือรับประทานอาหารร่วมกัน หรือการเปิดหน้ากากอนามัยคุยกันนานเกินกว่า 15 นาที ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียนที่หมู่ 4 ตำบลสุโสผู้ติดเชื้อรายนี้สัมผัสร่วมบ้านนะครับ อีก 1 รายอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลแหลมสอมเป็นการสัมผัสในชุมชน ในพื้นที่อำเภอกันตังผู้ติดเชื้อเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลกันตังใต้ และที่อำเภอนายงอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลนายงเหนือเป็นการสัมผัสร่วมบ้านเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ผู้ติดเชื้อมาจากจังหวัดพัทลุง รายแรกเป็นเพศชายอายุ 29 ปีอาชีพรับจ้าง ภูมิลำเนาตำบลหนองบ่ออำเภอย่านตาขาวติดเชื้อจากที่ทำงานในจังหวัดพัทลุง มารับการรักษาที่จังหวัดตรัง รายที่ 2 จากจังหวัดพัทลุงเป็นเพศชายอายุ 41 ปี อยู่ที่ตำบลป่าพยอมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง รับเชื้อจากในชุมชนมารับการรักษาที่จังหวัดตรังนะครับ ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดกระบี่เป็นเด็กหญิงอายุ 1 ขวบ ภูมิลำเนาตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่สัมผัสร่วมบ้านมารับการรักษาที่จังหวัดตรัง และจากจังหวัดพังงาเป็นเด็กหญิงอายุ 9 ขวบ ภูมิลำเนาตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมือง ติดเชื้อจากในชุมชนมารับการรักษาที่จังหวัดตรังนะครับ โดยสรุปการติดเชื้อในวันนี้นะครับ พบการสัมผัสร่วมบ้านมากที่สุด รองลงมาเป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับ และมีการสัมผัสในที่ทำงาน 2 ราย นั่งรถคันเดียวกับผู้ป่วยยืนยัน 2 รายนะครับ จากการรายงานผลตรวจในวันนี้นะครับ การตรวจเป็นบวกด้วยวิธี RT-PCR 23 ราย มาจากการตรวจเมื่อวานนี้ 79 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 29.11% นะครับ ในขณะที่การตรวจ ATK เป็นผลบวก 29 รายในวันนี้นะครับ จากการตรวจเมื่อวานนี้ 311 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 9.32% นะครับ สำหรับการตรวจด้วยวิธี RT-PCR นับจนถึงวันนี้เวลา 11 นาฬิกา จังหวัดตรังได้ทำ RT-PCR ไปแล้วทั้งสิ้น 1,903 ราย พบผู้ติดเชื้อ 846 รายนะครับ สำหรับการสวอปในวันนี้เป็นการตรวจก่อนการผ่าตัดมากที่สุด 53 ราย รองลงมาเป็นกลุ่มผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค 23 ราย เป็นกลุ่มอื่นๆ เช่นผู้เดินทางหรือผู้ต้องการผล RT-PCR ยืนยันจำนวน 6 ราย และเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 2 ราย ทั้ง 84 รายรอการรายงานผลในวันพรุ่งนี้นะครับ และไม่มีผล RT-PCR ค้างในห้องปฏิบัติการ สำหรับการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชนชาวตรังในวันนี้ นับจนถึงเวลา 10:47 น.วัคซีนเข็มที่ 1 ครอบคลุมประชากรไปแล้วทั้งสิ้น 491,441 ราย คิดเป็น 77.79% นะครับ สำหรับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 467,546 ราย คิดเป็น 74.01% สำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 112,172 ราย คิดเป็น 17.76% นะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ จะมีการบริการวัคซีนเข็มที่ 3 โดยในวันพรุ่งนี้มีการบริการ 2 จุด ได้แก่ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะครับ โดยบริการโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จำนวนประมาณ 5,000 รายนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้สแกน QR Code เพื่อเช็คเวลาที่จะไปเข้ารับบริการวัคซีนเข็มที่ 3 ไม่ให้หนาแน่นจนเกินไปนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีบริการที่ห้างโรบินสันโดยโรงพยาบาลตรังนะครับ จะฉีดวันละประมาณ 2,100 ราย โดยเป็นวัคซีนไฟเซอร์หรือวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ จะฉีดเป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันพุธที่ 26 มกราคม จนถึงวันศุกร์ที่ 28 มกราคมนะครับ เช่นเดียวกันการสแกน QR Code ใช้ QR Code เดียวกันเพื่อเข้ารับบริการแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ พี่น้องประชาชนที่สนใจจะรับวัคซีนเข็มที่ 3 ขอให้ท่านได้สแกน QR Code เข้ารับบริการวัคซีนได้ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวนะครับ อันหนึ่งสำหรับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเมื่อวานนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาได้มีมติที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกคือการปิดโรงพยาบาลสนาม 2 แห่งนะครับ ได้แก่โรงพยาบาลสนามที่อาคารราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง และที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะครับ เนื่องจากแนวโน้มในการแพร่ระบาดลดลง และแนวทางการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในห้วงเวลาถัดไปจะเป็นการแยกกักที่บ้านที่เรียกว่า Home Isolation หรือการใช้ศูนย์แยกกักในชุมชนที่เรียกว่า Community Isolation ซึ่งในภาพรวมทั้งจังหวัด Community Isolation มีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าเตียงนะครับ และใช้ไปประมาณ 100 เตียงเท่านั้น จึงยังมีความจุเพียงพอที่จะสามารถรองรับการแพร่ระบาดได้ ความจำเป็นในการใช้โรงพยาบาลสนามดังกล่าวจึงลดลง อีกเหตุผลหนึ่งคือการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์โอไมครอน มีการศึกษาวิจัยจากทั่วประเทศ และข้อมูลในประเทศไทยยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะมีผู้ที่มีอาการรุนแรงลดลง เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการใช้โรงพยาบาลสนามจึงลดลงนะครับ ยังคงเหลือโรงพยาบาลสนามอีก1แห่ง ที่อาคารจอดรถ 10 ชั้นโรงพยาบาลตรัง สำรองไว้ในกรณีที่อาจจะมีสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้เตียงนะครับ แต่หากติดตามสถานการณ์แล้วพบว่าโอกาสในการใช้เตียงลดลงจะปิดโรงพยาบาลสนามอีกแห่งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่ 2 คือมติในการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับ เนื่องจากแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจะต้องไปทำหนังสือรับรองบุคคลหรือที่เรียกว่า CI นะครับ Certificate of Identity ที่จังหวัดระนอง จึงมีมติอนุญาตให้เคลื่อนย้ายแรงงานเมียนมาโดยทำการตรวจ ATK ก่อนเข้าจังหวัดระนอง และเมื่อทำ Certification of Identity หรือหนังสือรับรองบุคคลเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางเข้าจังหวัดตรัง โดยจะทำการตรวจ ATK ก่อนเข้าจังหวัดตรังเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาซึ่งต้องทำหนังสือรับรองตัวบุคคลนะครับ ข้อที่ 3 คือมติให้เปิดงานให้จัดงานอาชีวะภาคใต้ในวันที่ 1-4 กุมภาพันธ์นะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคตรังนะครับ ก็จะมีผู้ร่วมงานจากทั้งภาคใต้ได้อนุมัติมาตรการตามพื้นที่ที่เว้นระยะห่าง และมีการตรวจสอบการรับวัคซีนและตรวจ ATK ตามความเหมาะสมนะครับ นอกจากนี้เทศกาลอาหารเฟสติวัลนะครับ ซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังนะครับ หรือสำนักงานททท.จังหวัดตรัง ก็ได้อนุญาตให้จัดงานที่สวนทับเที่ยงด้วยนะครับสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างที่เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบไปเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะครับ ที่ประชุมได้มีมติให้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดตรัง ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงแห่งมนุษย์จังหวัดตรัง ได้พิจารณาร่างมาตรการ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับ โดยข้อกำหนดที่สำคัญคือจะกลุ่ม 608 ที่ร่วมบ้านกับนักเรียนจะต้องได้รับวัคซีน 100% นะครับ ทั้งนี้จะมีการร่างมาตรการเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองอุณหภูมิ การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างในห้องเรียน การทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส เช่นเครื่องเล่นนะครับ รวมทั้งเวลารับประทานอาหารจะให้มีการรัดกุมที่สุดเพื่อความปลอดภัยของเด็กเล็ก ทั้งนี้เมื่อมาตรการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะได้ใช้เป็นแนวทางให้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันโควิด-19 ระดับอำเภอ เข้าทำการตรวจสอบให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เปิดดำเนินการต่อไป ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของจังหวัดตรังมีอยู่ในแทบทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและส่วนของเอกชนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็จะได้รับแนวทางดังกล่าวนี้ไปด้วยนะครับอันหนึ่งสำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมได้มีมติให้โรงเรียนจำนวน 31 แห่งได้มีการเปิดเรียนกระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอย่านตาขาวอำเภอเมืองตรังอำเภอห้วยยอดอำเภอรัศดาอำเภอกันตังอำเภอนายงนะครับโดยโรงเรียนที่สำคัญนะครับได้แก่โรงเรียนวิเชียรมาตุ โรงเรียนสภา2โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์โรงเรียนรัศดาโรงเรียนวังวิเศษและโรงเรียนรัศดาประดิษฐ์อนุสรณ์นะครับจะได้ทำการเปิดการเรียนตั้งแต่มีมติคณะกรรมการโรคติดต่อเมื่อวานนี้นะครับสำหรับโรงเรียนเทศบาล2แห่งได้แก่โรงเรียนเทศบาลสังควิทย์และโรงเรียนเทศบาลวัดกระพังสุรินทร์ก็จะได้มีการอนุญาตให้เปิดจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์และมีการอนุญาตให้สอบเข้าม.1 ถึงม.4 โดยมีการตรวจ ATK ก่อนด้วยนะครับก่อนที่จะสรุปประเด็นการแถลงข่าวและเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถามเพิ่มเติมนะครับท่านรองโฆษกสบคจังหวัดตรังจะได้แถลงรายละเอียดการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพรดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ วันนี้เรามีคนไข้ที่ดีขึ้นแล้วก็กลับบ้านได้อีก 26 รายนะคะ โดยกลับออกจากโรงพยาบาลตรัง 2 ราย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ 6 ราย กลับจาก TRPH 9 ราย แล้วก็อีก 9 รายออกจากการกักตัวที่โรงแรมหรือ Hospital ค่ะ เพราะในส่วนที่ยังคงดูแลในกลุ่มของโรงพยาบาลนะคะก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวเข้มหรือว่าสีเหลืองนะคะ ตอนนี้ค่ะกระจายอยู่ในทุกโรงพยาบาลเหมือนเดิมค่ะใน 10 อำเภอนะคะ กระจายอยู่ทั้งหมด 158 คนนะคะ จากเตียงที่มีการดูแลได้ 458 เตียงค่ะ คิดเป็นการครองเตียงในโรงพยาบาลรัฐบาลคือ 34.5% ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานนี้นะคะ โดยที่โรงพยาบาลตรังดูแลผู้ป่วยอยู่ที่ 24 ราย โรงพยาบาลห้วยยอด 7 ราย โรงพยาบาลย่านตาขาว 43 ราย โรงพยาบาลปะเหลียน 28 ราย โรงพยาบาลกันตัง 15 ราย โรงพยาบาลสิเกา 5 ราย โรงพยาบาลวังวิเศษ 11 ราย โรงพยาบาลนายง 12 ราย โรงพยาบาลรัศดา 2 ราย และหาดสำราญอีก 11 รายนะคะ
แกนี่
ซึ่งมากที่สุดตอนนี้เราอยู่ที่
แกที่
ย่านตาขาวนะคะ
ประชุมโรคติดต่อเมื่อวานหมอแถลงเรื่องนี้
แล้วก็น้อยที่สุดคืออยู่ที่ อำเภอรัศดาค่ะ ในกลุ่มเอกชนค่ะ มีการครองเตียงอยู่ที่ 48.2% ค่ะ ซึ่งเท่าๆกับเมื่อวานเช่นกัน โดยดูแลผู้ป่วยที่วัฒนาแพทย์ 64 ราย และ TRPH อีก 110 รายค่ะ รวมเป็นจำนวน 174 รายค่ะ ในกลุ่มที่อยู่ที่ Hospital นะคะ กักตัวอยู่ 38 ราย โดยใช้เตียงเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 21.5% นะคะ ซึ่งพอๆกับเมื่อวานนี้เช่นกัน แล้วก็กลุ่มที่กระจาย
ต้นสีอะไร
อยู่ในศูนย์กักตัวในชุมชนค่ะ ตอนนี้กระจายอยู่ทั้งหมด 6 ศูนย์จาก 17 ศูนย์ทั้งจังหวัดตรังค่ะ
ไม่โผล่ในไลน์หมอทำงานก็จะเมื่อวาน
ดูแลผู้ป่วยอยู่ที่ 107 คนนะคะเป็นการครองเตียงใน CI คือ
ต้องตอบข้อมูล
9.9% ซึ่ง
เดี๋ยวไม่
ตัวเลขเนี่ยลดลงจากเมื่อวานนี้
อืม ไหน
แล้วก็กลุ่มที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ หรือ Home Isolation มีจำนวนผู้ป่วย 137 รายนะคะซึ่ง
ไม่ ไม่ถึงเฉยๆไม่เอา
อืม
น้อยกว่าเมื่อวานนี้เช่นกัน แล้วก็สุดท้าย
เดี๋ยวมันอ้านมัน
เป็นการกักตัวในโรงแรมหรือ
แปลกกว่าไหม
Hotel Isolation ที่เรามี 1แห่งในจังหวัดตรัง
ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้นะ
ดูแลผู้ป่วยอยู่ 15 รายค่ะ
ซึ่งเราเปลี่ยนได้
ไม่เหรอ
ใช้เตียงอยู่ที่ 12.9% ซึ่งมากกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ได้
กลุ่มที่อยู่ Home Isolation ก็ยังคงกระจายอยู่ใน 8 แห่งนะคะ จาก 11 แห่งทั้งจังหวัดตรังค่ะ แล้วก็การดูแลของคนไข้ของเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเขียวค่ะ อยู่ที่ 94% นะคะ กลุ่มเหลือง 5% แล้วก็กลุ่มสีแดงก็ยังคงเป็น 1% เช่นเดิมนะคะ โดยที่กลุ่มเด็กก็ยังไม่มีใครที่มีอาการหนักนะคะ รวมถึงหญิงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็ในส่วน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ไม่ได้มีผู้ป่วยหนักเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ที่ดูแลผู้ป่วยกลุ่มแดง ซึ่งใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง เป็นผู้ป่วยท่านเดิมค่ะ เป็นชาย 59 ปีนะคะ ที่ตำบลเขาขาว อำเภอห้วยยอดค่ะ ผู้ป่วยท่านนี้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ แล้วก็ต้องทำกิจกรรมอยู่บนเตียงเดินไม่ได้เนื่องจากแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรงนะคะ ท่านนี้ป่วยตั้งแต่ 16 มกราคมค่ะ ซึ่งได้ตรวจ ATK แล้วก็ RT-PCR Confirm นะคะ ซึ่งแรกรับเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อโควิดลงปอด ต้องใส่ท่อช่วยหายใจตั้งแต่ 16 จนถึงวันนี้รวมเป็นเวลา 10 วันที่เข้ารับการดูแลในโรงพยาบาลตรังค่ะ วันนี้อาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการวางแผนว่าจะสามารถถอดท่อช่วยหายใจได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ต้องมาลองดูนะคะว่าถ้าพรุ่งนี้เราถอดท่อช่วยหายใจผู้ป่วยท่านนี้ได้ กลุ่มแดงเราก็จะเหลือเฉพาะผู้ป่วยที่ดมออกซิเจน high flow เสริมทางจมูกนะคะ ซึ่ง3ท่านที่ใส่ออกซิเจน
เดี๋ยว
high flow เนี่ย
มันขึ้นปัจจุบันไหม
เป็นกลุ่มที่ไม่จำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
ไม่ ไม่
บางครั้งเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าได้ทำการตกลงระหว่างญาติกับ
ได้นะ
คุณหมอค่ะ ในบางเคสจำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ไม่
แต่ถ้าทางบ้านไม่ต้องการใส่ท่อเราก็จะใส่ออกซิเจน high flow นะคะ ซึ่งถือว่าตอนนั้นเนี่ยอาการหนัก แต่3ท่านที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย ทั้ง3ท่านเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ก็ต้องรอดูว่าอาการทั้ง3ท่านที่เหลือจะดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ ส่วนการดูแลของผู้ที่เสี่ยงสูงกักตัวอยู่ใน LQ ค่ะ จำนวนวันนี้ลดลงค่ะ เป็นการกักตัว 4 คนใน 4 ห้องนะคะ แล้วก็ LQ มีว่างอีก 40 ห้อง แล้วก็รอเคลียร์ได้อีก 5 ห้องค่ะ จำนวนผู้กักตัวใน LQ สะสมค่ะ ยอดเท่าเดิมจะอยู่ที่ 9,417 รายนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นบวกใน LQ ก็คือ 1,737 รายค่ะ ซึ่งเป็นอัตราการพบผู้ป่วยโควิดใน LQ อยู่ที่ 18% ค่ะ ในส่วนการจำนวนผู้ป่วยสะสมนะคะ แยกตามพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ในเขตอำเภอเมืองตรัง มีผู้ป่วยโควิดสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมที่ผ่านมาเท่ากับ 343 รายค่ะ อำเภอกันตัง 114 ราย อำเภอปะเหลียน 113 ราย อำเภอย่านตะขาว 59 ราย อำเภอวังวิเศษ 46 ราย อำเภอห้วยยอด 38 ราย อำเภอนายง 32 ราย อำเภอสิเกา 19 ราย อำเภอรัศดา 15 ราย และหาดสำราญอีก 10 รายนะคะ ในส่วนของภาพของประเทศนะคะ ตอนนี้เรามีผู้ป่วยใหม่นะคะ ลดลงนะคะ จากที่เรามีประมาณเลข 7,000 ถึง 8,000 รายใหม่มาตลอดนะคะ วันนี้จำนวนตัวเลขลดลงถึง 6,718 รายค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยหายอยู่ที่ 7,659 ราย แล้วมีการเสียชีวิตนะคะ อยู่ที่ 12 ราย ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา 12 รายนี้เป็นเพศชาย 9 รายค่ะ แล้วก็กลุ่มเสียชีวิตยังคงเป็นผู้สูงอายุนะคะ ตัวเลขวันนี้เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 69 ปี แล้วก็ดูแลในโรงพยาบาลสั้นลงนะคะ อยู่ที่ 9 วัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะดูแลอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่เสียชีวิตนั้น 83% เป็นกลุ่ม 607 นะคะ ในทางใต้นะคะ วันนี้มีการรายงานผู้เสียชีวิตจาก 5 จังหวัดทางใต้รวม 5 คนด้วยค่ะ ส่วนลำดับผู้ป่วยสะสมของจังหวัดตรังนะคะ เทียบกับภาพประเทศเราเป็นลำดับที่ 49 เท่าเดิม โดยที่ตรังเนี่ยตามจังหวัดเพชรบุรีอยู่ แล้วก็นำสุพรรณบุรีอยู่ค่ะ แล้วก็ในลำดับของทางใต้นะคะ เรากำลังตามจังหวัดชุมพรอยู่ 276 คน แล้วก็นำจังหวัดปัตตานีอยู่ที่ 400 แล้วก็ 8 คนค่ะ ในส่วนของผู้ป่วยใหม่ในเขตใต้ที่เกิน100 รายต่อวันนะคะ วันนี้ก็รายงานอยู่ที่ 3 จังหวัดนะคะ ไม่มีพัทลุงนะคะของวันนี้ก็ประกอบด้วยภูเก็ตค่ะ 354 คน สุราษฎร์ธานี 109 คน แล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ย 107 คนนะคะ ซึ่ง 3 จังหวัดนี้ก็มีการรายงานผู้ป่วยใหม่เกิน100 รายมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ในส่วนของวัคซีนนะคะ สุดท้ายนะคะ การให้วัคซีนนั้นในเข็ม 1 และ 2 ของตรังเนี่ยก็ทำได้ดีเมื่อเทียบกับภาพประเทศนะคะ โดยเข็ม 1 เราอยู่ที่ 77.79% ในขณะที่ประเทศเนี่ยอยู่ที่ 74.9 ค่ะ เข็มที่ 2 ตรังฉีดได้ 74.01 ประเทศอยู่ที่ 69.3% แล้วก็ในเข็ม 3 ซึ่งตอนนี้เรากำลังตามแล้วนะคะ ตรังฉีดเข็ม 3 อยู่ที่ 17.76 นะคะ ในขณะที่ประเทศเฉลี่ยอยู่ที่ 17.99 ค่ะ ดังนั้นขอให้พี่น้องชาวตรังที่ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านดูระยะเวลา 3 เดือน หากเข็มที่ 2 ห่างเกิน 3 เดือนนับจากวันนี้ไปอะค่ะ ขอให้ท่านเข้ารับเข็ม 3 ได้นะคะ โดยที่เราก็มีการ นัดหมายวัคซีนโดยตลอด ขอให้ท่านที่มีความประสงค์จะฉีดวัคเข็ม 3 ก็ขอให้เข้ามาทั้งนัดหมายก็ได้หรือว่ามาลงทะเบียนหน้างานได้ค่ะ เน้นย้ำนะคะ เข็ม 3 ยังมีความจำเป็นค่อนข้างมาก เพราะว่าภูมิท่านเนี่ย 3 เดือนแล้วจะตกแล้วนะคะ การที่ภูมิตกหมายความว่าติดแล้วอาจจะมีอาการหนักก็ได้ โดยเฉพาะกลุ่ม 607 ซึ่งจริงๆเราฉีดกลุ่มนี้เนี่ยได้เกิน 80% แล้วนะคะ ดังนั้นเข็ม 2 ที่ฉีดครบไปเกิน 3 เดือน ใครก็ตามที่มีคนรู้จักอยู่ในกลุ่ม 607 ยังไม่ได้รับเข็มที่ 3 ขอให้ท่านเข้ารับเข็มที่ 3 โดยเร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนสรุปประเด็นการแถลงข่าวเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามเพิ่มเติมนะครับ
การดูแลเด็กเล็กนะคะที่ติดเชื้อโควิด-19 แบบ HI เนี่ยค่ะเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับโดยปกติตอนนี้การดูแลเด็กเล็กนะครับเราจะรับเข้ารักษาไว้ในโรงพยาบาลนะครับแนวทางการดูแลแบบ HI ในอนาคตถ้ามียาชนิดน้ำของเด็กนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ในการติดตามการรักษาได้ดีเพียงพอนะครับก็จะมีการอนุญาตให้ดูแลแบบ HI นะครับซึ่งในแนวทางของจังหวัดตรังในขณะนี้เราจะเห็นว่าเด็กเล็กแทบทั้งหมดนะครับก็จะได้รับการตรวจ RT-PCR ยืนยันเพื่อรับเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับซึ่งคาดว่าเมื่อเด็กเล็กอายุ 5-11 ปีได้รับวัคซีนเป็นส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสที่จะดูแลรักษาแบบแยกกักที่บ้านได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาลครับ
ค่ะคุณหมอช่วยสรุปโรงเรียนที่เปิดเรียน onsite อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับได้ครับโรงเรียนที่เปิดเรียนออนไซต์นะครับที่ย่านตะขาวจะมีระดับชั้นป .6 นะครับได้แก่โรงเรียนวัดบ้านควนอินทนินงามนะครับนายายหม่อง วัด บ้านควนโปนะครับและโรงเรียนบ้านย่านตาขาวบ้านคลองปะเหลียนและโรงเรียนชลปาปีวิหารนะครับส่วนในอำเภอเมืองตรังก็จะมีโรงเรียนขยายโอกาสได้แก่วัดเชี่ยวชาญกิจนะครับอันนี้เป็นโรงงานที่อยู่ในสังกัดสำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาเขต1นะครับส่วนสำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาเขต2ก็จะมีในอำเภอห้วยยอดนะครับได้แก่โรงเรียนหนองหมอนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งศาลาวัดคีรีวิหารโรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคารโรงเรียนบ้านคลองคุยโรงเรียนท่างิ้วตชด.อุปถัมภ์โรงเรียนบ้านหนองสองพี่น้องและโรงเรียนบ้านควนไสนะครับส่วนในเขตอำเภอรัศดาจะมีโรงเรียนบ้านหนองบัวบ้านควนเมาบ้านคลองมวลและโรงเรียนวัดเขาพระนะครับส่วนที่ ในเขตกศน.นะครับจะเปิดพื้นออนไซต์ที่อำเภอนายงนะครับโดยที่อำเภอนายงก็จะมี6พื้นที่ได้แก่กศน.นาข้าวเสียกศน.นายงเหนือกศน.ตำบลช่องกศน.ละมอกศน.นาหมื่นศรีและกศน.โคกสะบ้านะครับโดยการจัดการเรียนการสอนก็จะมีนักเรียนม.ต้นในวันพฤหัสนะครับแบ่งเป็น2ส่วนคือ 9 โมงถึงเที่ยงกลุ่ม1และ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอีกกลุ่ม1ส่วนนักเรียนม.ปลายก็จะจัดในวันศุกร์นะครับอันนี้เป็นของกศน.
ในส่วนของเทศบาลนครตรังจะมี 2 โรง คือโรงเรียนสังควิทย์และโรงเรียนวัดกระพังสุรินทร์นะครับ ซึ่งวัดกระพังสุรินทร์ก็จะอนุญาตให้มีการจัดสอบเข้าม.1 ถึงม.4 ด้วย นอกจากนี้ยังมีศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 4 นะครับ ก็ได้รับอนุมัติให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และยังมีโรงเรียนมัธยมในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาที่ 13 ตรังกระบี่อีก 6 โรงนะครับ ได้แก่โรงเรียนวิเชียรมาตุ โรงเรียนสภาราชินี 2 2 โรงนี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง ในเขตอำเภอย่านตาขาวคือโรงเรียนตรังรังสฤษฎิ์ ในเขตอำเภอรัศดาได้แก่โรงเรียนรัศดา ในเขตพื้นที่อำเภอวังวิเศษได้แก่โรงเรียนวังวิเศษและโรงเรียนรัศดานุประดิษฐ์อนุสรณ์นะครับ ทั้งหมดนี้ 31 แห่งได้รับอนุญาตให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเมื่อวานนี้ครับ
แรงงานต่างด้าวที่กลับมาจากจังหวัดระนองแล้วอะฮะ เรานอกจากตรวจ ATK แล้วเราต้องกักตัวไหมครับ
ใช่ครับ จะมีการกักตัวอยู่ในพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวนะครับ ก่อนที่จะออกมาทำงานตามเวลาก็ประมาณ 3-7 วันนะครับ โดยจะเรียกว่าเป็น small bubble เป็นกึ่งที่จะกักตัวด้วยทำงานด้วยอยู่ในพื้นที่ที่คลุกคลีเฉพาะกลุ่มครับ
มีการคำนวณไหมว่าแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางไปทำต่อบัตรเนี้ยประมาณกี่คนได้
ครับ เท่าที่รายงานเมื่อวานนี้นะครับ ก็ประมาณ 400-500 คนนะครับ ที่จะไปต่ออายุที่แรงงานต่างด้าวที่ระนองครับ มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมไหมครับ เรียนเชิญนะครับ
ตัวช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ยังไม่มีการนำเสนอเรื่องมาตรการในเทศกาลตรุษจีนเข้าไปนะครับ รวมทั้งการจัดงานต่างๆในเทศกาลตรุษจีนนะครับ ยังไม่มีการรายงานเข้าไปในศบค คาดว่าก็คงจะเป็นการจัดการตามบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้เทพเจ้า หรือว่าการไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็การทำความสะอาดบ้านตามเทศกาลของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็ขอแนะนำมาตรการบูก้านะครับ ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ช่วงปลายสัปดาห์นี้มีการฉีดวัคซีนเร่งรัดให้โดยเฉพาะผู้สูงอายุกลุ่ม 60 ปีกับ 7 โรคเรื้อรังเข้ารับวัคซีนเข็มที่ 3 นะครับ อันที่ 2 แม้มีญาติมาเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ท่านควรใช้มาตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างล้างมือเป็นประจำนะครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ และถ้าเป็นไปได้ควรจะมีการตรวจ ATK ก่อนที่จะรับประทานอาหารร่วมกันจะทำให้ท่านปลอดภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ ถัดมาก็ถ้าเป็นร้านอาหารต่างๆนะครับ อย่าลืมว่าการเปิดบริการในช่วงตรุษจีน อาจจะมีผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ท่านใช้มาตรการ COVID Free Setting นะครับ เช่นการเอื้อให้มีการถ่ายเทของอากาศ ลดความหนาแน่นในการบริการ มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สถานประกอบการของท่านปลอดภัยจากการรับและแพร่เชื้อโควิด -19 ครับ ถ้าไม่มีประเด็นอื่นๆนะครับ ก็พบกับแถลงข่าวของศบคจังหวัดตรังได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 14:15 น.วันนี้ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นและแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัย ในฐานะทีมโฆษกศบคจังหวัดตรังขอลาพี่น้องประชาชนทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ